เฮ้ย
ครับพ่อ
ใกล้ได้แสนตัวยังวะเนี่ย
ใกล้แล้วครับ
ฮะ
ใกล้แล้วครับ
เอาเลยครับด่วนเลยครับ
หมายถึงใกล้ 5,000 ตัว
ใกล้ <laughs> เรานึกว่าใกล้แสนตัว ขันหมากจะได้มาสักที <laughs> ใกล้จะได้ 5,000 ตัวแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะถึงแสนตัววะนะ
ต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ
ต้องใช้เวลานะครับ
อันนี้ลายใหม่ครับพ่อ
ลายใหม่สวยครับลายใหม่สวยนี่ผมยังใส่ลายเก่าอยู่เลย
ใครนะครับ อันนี้ลายใหม่สีขาวเดี๋ยวพ่อได้คนแรกให้พ่อประเดิม
นี่ลายใหม่ผมใส่คนแรกครับใส่เปิดเพลงคนแรกเลย
ผมก็ยังไม่ได้ใส่อันนี้ให้พ่อ
สองสีใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่สีขาว
สีดำนี้หมดแล้ว
แล้วก็สีดำสีดำหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
โอ้โหมาแล้วนะครับนี่
สีขาวยังไม่ได้ปล่อยขาย
สีขาวยังไม่ได้ปล่อยขาย
เดี๋ยวจะขายเร็วๆนี้ครับ
แต่พ่อได้คนแรก
ได้คนแรกเลยครับ
สีดำนี่ปล่อยขายแล้วพ่อได้คนสุดท้าย <laughs> โอ้ไอ้นี่เอา
พ่อไม่ค่อยกลับบ้าน
ไปหาเสียงเดี๋ยวใส่ไปหาเสียง
สู้ๆครับสู้ๆ
โอเคครับ
คะแนนเต็ม100อย่างน้อยต้องได้99สวยระดับ5ดาวฉันมั่นใจไม่มีใครกล้าประชัน ฉันสวยรักชัดรู้ ทั้งหน้าเอ็นดูหน้าผลักดัน